เฮ้ย เฮ้ยสายแล้วสายแล้วเร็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 วตื่นตื่นเฮ้ยตื่นตื่นสายแล้วเดี๋ยวไม่ทัน เร็ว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 สายแล้วสายแล้วเดี๋ยวไม่ทัน แต่งตัวเลยแต่งตัวเลย
ไปไป
เออเอาไม่แปรงฟันเหรอ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไป
เออเออโอเคโอเคโอเคไปไปไป เดี๋ยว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 มึงเอาบัตรนักศึกษาไปยัง เดี๋ยวนะ เออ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  อยู่ไหนวะของกูอ่ะ
เออมันอยากไล่ชอบตัวเนี่ย
เฮ้ยเอาเอามาแล้วเอามาแล้วด้วยวันนั้นวันจันทร์กูจำได้กูเอามาแล้ว อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่เจอละเจอละ
ดูมันกันน้องอะ
เออว่ะ เออช่างช่างมันช่างมันไม่เป็นไรไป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 ก่อนไปก่อน
ค่ะ ชื่อนางสาวสุมิตราลือโฮงค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่คณะเกษตรศาสตร์ ชั้นปีที่สองค่ะ ค่ะ คือจำไม่ได้นะคะ แต่คือที่เพื่อนเล่าให้ฟังก็คือว่าเป็นวันที่คณะจัดกิจกรรมให้น้องปีหนึ่งค่ะ พอแบบกิจกรรมเสร็จ ก็ปล่อยน้องกลับหอ แล้วมีน้องอยู่สามคนที่ยังไม่ได้กลับ สองคนรอเพื่อนมารับ แล้วมีอีกคนนึงคือไม่ ยังไม่รู้จะกลับยังไง หนูก็เลยไปส่ง น้องเขา ที่หอหนึ่งชาย ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จำจำไม่ได้ แล้วเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ แต่คือเท่าที่ สันนิษฐานกันคือ หนูจะเลี้ยวรถ แล้ว คน ที่ชนหนูค่ะ ขี่รถมาแล้วก็ชนเลย ก็หลังจากเกิดอุบัติเหตุก็ เท่าที่เพื่อนเล่าให้ฟังคือเลือดคั่งในสมองค่ะ ก็เลยต้องผ่าตัดเปิดกะโหลก ค่ะ แล้วต้องอยู่อย่างนั้นนะคะสามเดือน ถึงจะได้ผ่าตัดใส่กะโหลกอีกทีนึง รู้เหมือนกันค่ะว่าได้ใส่หรือไม่ได้ใส่ แต่น่าจะไม่ได้ใส่ค่ะ ใส่หมวกกันน็อกเถอะค่ะ เสียเวลาแค่ไม่กี่วินาทีในการหยิบมันขึ้นมาใส่ ทำให้เซฟทั้งเราและคนอื่น ลดอุบัติเหตุในท้องถนน ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ